สวัสดีครับผม วันนี้อากินก็เริ่มจะโตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งขวบห้าเดือนแล้วครับ ไซส์รองเท้าก็เปลี่ยนไปครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องสั่งรองเท้ามา เพิ่มขนาดครับ ให้กับอาคินครับ เดี๋ยวเอามาแกะดูครับว่า รองเท้าเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับอาคินได้มา ใส่ถุงมาเลยครับ นี่ครับ คราวนี้มาเป็นถุงผ้า นี่ครับ มาเป็นถุงผ้าแบบนี้ครับ อืม อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ด้านบนเป็นสีขาว นี่ครับ เพิ่มขนาดไซส์ขึ้นมาครับ เป็น สิบหก เซนครับ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ มิล นี่ครับ เท้า ใช้ดีครับ อาคินใช้มา ก็สวมใส่ง่ายครับ มีตัว ตีนตุ๊กแกให้ ปกติซื้อสีดำเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวบ้าง สีขาวก็สวยดีครับ พื้นเท้าก็กันลื่นได้ ดี เดี๋ยว ไปดูครับว่าอาคินใส่แล้วเป็นยังไงครับ
แม่ รองเท้าคู่ใหม่ อืมถูกใจคินไหมครับ ถูกใจคิน
สวยไหมลูก
ดูครับอ่าคีนมาใส่รองเท้ากัน ชึบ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 
อืม
อืม
รองเท้าสวย เอาวิ่ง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 โอ้โห ใส่ขนาดใส่อันเนี้ยโอ้โห กว่าป๊าป๊าจะเปลี่ยนให้ได้เนาะกินเนาะ โอ้ โอ้